สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ จะพามาตามหาปลาช่อนหนองหารนะครับ นี่ ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ เป็นเหยื่อของค่ายชงนะครับ เกี่ยวแบบ No Sinker Rig เบ็ดก็ประมาณเบอร์1 โอครับ นั่นนะครับหมาย ลุยกันเลย หลังเลิกงานครับ จะเจอตัวไหม หมายสวยหมายสวย ปลากัดครับท่านผู้ชม ชาร์จครั้งแรกไม่โดนครับ เก็บสายให้ตึงแล้ววัดครับ โอ้ยปลาคาเหยื่อก่อน น่าจะเป็นปลากระสูบ ถ้าชิงวัดเลยน่าจะได้ตัวครับเมื่อสักครู่ ใจเย็นเกินไปครับ ติดส่งสายครับ ชอบส่งสาย น่าจะมีไซส์อยู่ ปลากัด วัดเลยครับอยู่ครับท่านผู้ชม เป็นปลาอะไรโอ้โหเป็นปลากระสูบครับ แม่ พอชิงวัดได้ตัวครับ เมื่อสักครู่ก็กัดอยู่ตรงนี้นะ ก็สงสัยจะเป็นปลากระสูบเนี่ยนะครับ ผมก็มัวแต่ส่งสายครับปลาก็เลยคายก่อน แต่จังหวะนี้คือ ปลากัดปุ๊บผมลดคันวัดเลยครับ วัดสวนเลย นี่นะครับ No Sinker Rig หลังเลิกงานวันนี้ เดี๋ยวมาถ่ายภาพก่อนนะครับแล้วเราจะรีบปล่อยครับ โอเค No Sinker Rig ไงล่ะ ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่ ดินไหน ขอภาพสวยๆงามๆหน่อย ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับไปรอรับแฟนครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube เขยภูไทตกปลา สำหรับคลิปนี้ตั้งใจว่าจะมาหาปลาช่อนครับ แต่ได้ปลากระสูบแทน ก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดแห้วครับ ตกแบบ No Sinker Rig ฝากนานาติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ